สวัสดีครับพี่ๆครับ เป็นหัวข้อเรื่อง Start Up Your Business Online นะฮะ อันที่จะประสบความสำเร็จ ในการทำธุรกิจ INDEEM นะครับ เราจะสำเร็จในการทำธุรกิจ INDEEM ในการทำออนไลน์เนี่ย เราทำแค่ 8 ข้อนี้เท่านั้น การติดตามผลครับ เมื่อเขาสมัครเข้ามาแล้ว นะฮะ เราควรจะต้องติดตามผลอย่างต่อเนื่องครับ แน่นอน การติดตามผลทางด้านออนไลน์ จะต้องติดตามผลโดยเร็วที่สุด โดยฉับไวและต่อเนื่องที่สุด เนื่องจากอะไร จุดอ่อนของการทำธุรกิจออนไลน์คือมันเจอกันน้อย นะ เราเจอกันน้อย เราเจอหน้าค่าตากันน้อย เขายังไม่ได้ไปงานบริษัท อะไรพวกนี้คือเขายังไม่ได้เห็นความมั่นใจ เขาเห็นทุกอย่างผ่านออนไลน์ ผ่านคลิป ผ่านเรา ผ่านทุกอย่าง ฉะนั้นความมั่นใจของเขายังไม่ถูกขยายหรือให้เขามั่นใจมากนัก นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการติดตามเราจะต้องต่อเนื่อง เราจะต้องคุยกับเขาบ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราทิ้งเขาไว้ 2-3 วัน เขาอาจจะไปเจออะไรก็ไม่รู้และทำให้เขารู้สึกว่าเข้าใจผิดก็ได้นะฮะ การติดตามผลทางธุรกิจเนี่ย ติดตามได้หลายแบบ ติดตามก็คือเวลาเราดึงเขาเข้ากลุ่ม ส่งอะไรเข้าไปก็ได้ แล้วก็หรือว่าการคุยส่วนตัวก็ได้ นะฮะ ทีนี้ครับพี่ๆครับ การพาสมาชิกเข้าสู่ระบบการเรียนรู้ของออนไลน์แบบภาพของบริษัทก่อนแล้วกันนะครับ อย่างแรก ก็คือ INDEEM PROJECT ก็คือการสมัครกันแหละ ไม่ว่าจะเป็นสื่อทางไหนของพี่ๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสื่อเอาใช้คุยกับเพื่อนใน Facebook นะฮะ คุยกับคนใน LINE ที่เราใช้ LINE นะครับ เรายิงแอด เรายิง Google AdWords เรายิงอะไรก็ตามนะครับ ได้คนเข้ามาอยู่ในลูปของการ OPP นะ ในลูปของการ OPP หรือลูปของการเล่าแผน เล่าแฟ้ม ของทีมพี่ๆ ได้คนเข้ามาสมัครปุ๊บใน INDEEM PROJECT พาเขาเข้าสู่ INDEEM System ครับ เริ่มจากการที่เราเนี่ยสอน Start Up Your Business ออนไลน์ให้กับเขาฟัง นะครับ ถ้าเกิดเขาต้องการทำออนไลน์นะฮะ เสร็จแล้วเราก็พาเขาเข้าไปเรียนรู้ต่อเนื่องใน House Meeting ครับ House Meeting คือ Online Meeting เนี่ยมันก็คืออะไรฮะ การจัดประชุมคอ การจัดประชุมต่างๆในกลุ่มปิด Facebook ในกลุ่ม LINE ในนู่นนั่นนี่นะครับ การไลฟ์ในกลุ่ม LINE อะไรพวกนี้ นี่คือ House Meeting ที่เป็น Online Meeting นะฮะ เสร็จแล้ว พาเขาไปเจอ Professional Team ก็คือพวกงานใหญ่ นะถ้าผมตีก็คือว่ามันเป็นงานใหญ่ๆของบริษัทนั่นแหละ Professional Team ก็คือเป็นเจอผู้นำในสายงานสูงๆขึ้นไป ไปเจอบริษัท ไปเจอพี่ก้อง ไปเจอเจ้าของ ไปเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปเจอทีมงานที่เป็นมืออาชีพหลัก ไม่ใช่บอกว่าพี่ๆไม่ใช่มืออาชีพนะ แต่เราก็ต้องทำให้มันค่อยๆขยายระดับความใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหมฮะ เพราะนั้นแล้วก็ในลูปมันก็จะวนไปเป็นแบบนี้นะครับ พอพาไปเจอปุ๊บเขาขยายขึ้นมาใหม่ก็วนไป มันจะมีลูปทั้งเล็กทั้งใหญ่นะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง แต่การติดตามเมื่ออะไรก็ตามครับ เมื่อเราได้คนใหม่ พาเขาเข้า Start Up Your Business ปั๊บเขาจะเริ่มต้นเป็น เขาจะรู้วิธีการสมัคร เขาจะส่งต่อ เริ่มส่งต่อพอเป็น ส่งต่อการสมัครเฉยๆนะ พอเป็น เสร็จปั๊บเนี่ย เขาจะเริ่มมีเป้าหมาย เมื่อเข้า Start Up Your Business เฉยๆนะ เขาจะมีเป้าหมายชัดขึ้นนะครับ เขาจะมี Dream Board นะ เขาจะเอาเป้าหมายไปแปะนะ เขาจะมีเป้าหมายในมือถือนะครับ เขาจะมีการวางเป้าหมายเป็น 3 ระยะนะฮะ แล้วก็คุยเอาเป้าหมายไปคุยกับ upline นะครับ เขาจะเริ่มมีรายชื่อ เขาจะรู้ว่ารายชื่อเขามาจากไหนนะฮะ คือเพื่อนใน Facebook หรืออะไรเพื่อนในโซเชียลต่างๆของเขานะครับ เขาจะรู้ว่าจะต้องพอมีเพื่อนปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องฟอร์ม HD ยังไง มันมีประโยชน์ยังไงนะครับ เสร็จปั๊บเขาจะรู้ว่านัดหมายเชิญชวนยังไงนะครับ เสร็จปุ๊บเขาจะรู้ว่าเมื่อนัดหมายเชิญชวนเขาจะรู้ว่าเขาต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง4ต่อนะฮะ เสร็จปุ๊บเขาจะรู้ว่าพอ4ต่อปุ๊บมีการเล่าแผนเชิญชวนเสร็จแล้วก็คือเหมือนคล้ายๆพาเข้า OPP กลุ่มมาแหละข้อที่5แต่เราต้องเตรียม4ต่อถูกไหมแต่เราพาเข้า OPP กลุ่ม เสร็จปั๊บออกมาจะมีคนสมัคร พอมีคนสมัครปั๊บเขาจะรู้ว่าเขาจะต้องติดตามคนให้หมุนเข้าไปใน Start Up Your Business อีกทีนึง พอมีคนสมัครกับคนของเราอะสมมตินาย A สมัครกับเรามาแล้วแล้วก็เขาพาเขาเข้าสตาร์ทอัพมันก็จะวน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 มาตาม loop พอมาถึงการติดตาม ก็จะทำให้คนของนาย A เนี่ยมีคนสมัครเข้ามาใหม่ แล้วก็จะวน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 ใน Start Up Your Business อย่างนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ loop แบบนี้จะเป็น loop ที่ค่อนข้างถี่มากนะครับ เพราะว่าพอเข้า loop ตรงนี้ปุ๊บก็จะมีการทำตัว online meeting หรือ House Meeting ออนไลน์เข้า Start Up Your Business เสร็จมันก็มีประชุมกลุ่ม เมื่อสมัครเข้ามาแล้วเข้า Start Up เสร็จปุ๊บก็ไปเข้าประชุมกลุ่ม เข้าสมัครเสร็จปุ๊บเข้า Start Up ก็ไปเข้าประชุมกลุ่ม พอเข้าสมัครเสร็จเข้า Start Up มีคนใหม่เกิดขึ้น วนไปเข้า Start Up วนไปเข้า Start Up วนไปเข้า Start Up แล้วคนเก่าๆก็มาเข้าประชุมกลุ่มนะคือ House Meeting ออนไลน์ มันก็จะวนเป็น loop ถี่อย่างเงี้ยทุกวันเลยเพราะผมเห็นพี่ๆจัดทุกวันเลย loop ออนไลน์จัด House Meeting ออนไลน์จัด OPP ออนไลน์ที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 จนรวบรวมกลุ่มคนได้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็พาเข้าไปดันเข้างาน Wealth Forum ที่เราจัดตามภาคต่างๆ เพื่อมาเจอกันบ้าง คนกรุงเทพมีโอกาสได้เจอกับคนอีสานที่เป็นทีมงานเดียวกัน คนอีสานมีโอกาสได้เจอกับทีมใต้ที่เป็นทีมงานเดียวกัน แล้วมันก็จะเกิดสายสัมพันธ์ เจอหน้าค่าตาได้ความมั่นใจทั้งบริษัทได้ความมั่นใจทั้งทีม มีพลังได้บรรยากาศกลับไปลุยปับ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 ก็วนไปไหนฮะ INDEEM System ไอ้วนไป Start Up Your Business Online แล้วก็วนไปจัด House Meeting Online Start Up Online House Meeting Online Start Up Online House Meeting Online เสร็จปุ๊บวนกลับมาอีกแล้ว1เดือนก็พาคนโกยเข้าไปใหม่ปุ๊บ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 เข้าไปที่ Wealth Forum ของบริษัท มันก็จะเป็น loop อย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆเห็นไหม โอเค นี่คือการติดตามผล ข้อที่ 7 ครับ การพัฒนาตัวเอง นะสำคัญมากคือเราต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง การทำธุรกิจออนไลน์ อย่างที่คุยกันมาตั้งแต่ต้นเลยครับ ต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากว่าออนไลน์เราจะเจอกันไม่บ่อยนัก แต่เราต้องไปเจอกันนะ แต่เราจะเจอกันไม่บ่อยนัก พอไม่บ่อยปุ๊บไม่ได้อยู่ในบรรยากาศต่อให้เข้าประชุมกลุ่ม แต่เราอยู่ในห้อง อยู่ในที่ของเรา เราไม่ได้ไปอยู่ในบรรยากาศ เราไม่ได้ไปเห็นสีหน้าค่าตาจริง ๆ มันดูผ่านวิดีโอคอลมันก็ดูไม่ชัดเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะหลุดจากบรรยากาศง่ายกว่า ชาวบ้านนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเราจำเป็นมากๆครับ ที่จะต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง นะฮะ มีวินัยนั่นเอง เมื่อมีวินัย เช่นมีวินัยในการที่จะตื่นมาแล้วเราจะต้องดู dream board ของเรา ดูเป้าหมายของเรา ตื่นขึ้นมาปุ๊บเราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องวันนี้มันมี OPP ที่ไหน มี House Meeting ออนไลน์ที่ไหน ไม่ใช่ที่ไหนกลุ่มไหน มี Startup Your Business กลุ่มไหน เราต้องพาตัวเองเข้าไป นะฮะ แล้วก็วินัยในการที่จะทำเป้าหมายระยะสั้นกลางยาวที่เป็น 3 ระยะของเราเนี่ย เราต้องวางแผนกับ upline เราต้องทำทุกวันทำทุกวันทำทุกวัน การที่เคล็ดลับอย่างหนึ่งเลยสำคัญมากๆ คือการทำธุรกิจที่ให้ประสบความสำเร็จ เราต้องมีวินัย ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ตามประเภทไหนก็ตาม เราต้องมีวินัย คนไม่มีวินัยยังไงก็ไม่มีทางสำเร็จ ตื่นมาแล้วไม่รู้ว่าวันนี้จะต้องทำอะไร ไม่มีทางเลยที่จะสำเร็จ ตื่นมาแล้วค่อยมานั่งดูว่าวันนี้เราต้องทำอะไรบ้าง ไม่มีทางเลยที่เราจะสำเร็จ เพราะเราไม่มีการวางแผน เห็นไหมฮะ การพัฒนาตัวเองก็คือตามนี้เลยครับ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ แบ่งประสบการณ์ เข้าระบบการเรียนรู้ แล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าร่วมงานแคมป์หรือกิจกรรมต่างๆ ที่บริษัทจัดเพื่อเป็นการยืนยันให้ตัวเองมั่นใจตามที่อยู่ในสไลด์เลยเนาะ ยืนยันมั่นใจในสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยครับก็มันก็จะอยู่ในสิ่งที่เราคุยกันมาตลอดนะฮะ ไม่ว่าจะทำออนไลน์ 100% ไปแล้ว ผมขอแบ่งมา 5% แบ่งเวลา 5% มาออฟไลน์มาเจอพวกผมบ้าง นะมาเจอพี่ๆผู้นำบ้าง มั่นใจในผู้นำตัวเอง มีสังคมที่ใหญ่ขึ้น